ผมครับผมครับ
ครับผมอ่าเลขที่เท่าไหร่ครับ
เลขที่สิบแปดครับ
สิบแปดนะโอเคครับขอบคุณครับอ่ะเชิญเลยครับ
ก็เนื่องจากการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์นะครับมาจากการทำกรรมในการอดีตแล้วอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นนะมันมาจากอะไรครับ จุดเริ่มต้นของกรรมนี้เลย
อืม
ซึ่งซึ่งผมไปหาข้อมูลมาครับก็ไปเจอว่า พระพุทธเจ้าอะเคยตรัสตอบว่าจุดเริ่มต้นของภพชาติอะครับก็คือความไม่รู้หรือที่เรียกว่าอวิชชาครับ เพราะว่าอวิชชามันหมายถึงการสั่งสมกองบุญนะครับ และเมื่อมีการสั่งสมกองบุญกองบุญกองบาปอะแล้วเวลาสิ้นภพแต่ละชาติอะก็จะมีการตัดสินว่า ใครจะได้ไปดีหรือว่าใครจะได้ ได้ไปที่ร้ายๆอะครับซึ่งเขาบอกว่ามันวงเวียนกันเป็นวงกลมครับไม่มีจุด เริ่มต้นนะครับ ทีนี้ก็อยากอยากได้ความเห็นของอาจารย์นะครับว่ามันเป็นยังไง ครับผม
คำถามนี้
ครับ
การ
เป็นคำถามที่ยอดฮิตอยู่แล้ว และพุทธเจ้าที่ที่ท่านทรงตรัสไว้ชัดเจนที่นิสิตไปค้นมาเนี่ยถูกแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำความชัดเจน นะครับคืออวิชชานี่คือต้นตออยู่ในหลักของปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทนี่คือความเป็นไปของโลกและชีวิตนะ ปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทก็คือต้นมันคืออวิชชา และอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยา ปัจจยานามรูปังนามรูปังปัจจยาสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัสสะผัสสะ ปัจจยาเวทนา เวทนาปัจจยาเป็นไงตัณหาตัณหาปัจจยาอุปทานพออุปทานปุ๊บเป็นไง ภพ ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะอุปยาสา ปิติทุกขาทั้งหมด ปิติทุกขาเนี่ยตามมาหมดเป็นพวนเลยการประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก นะครับก็เป็นทุกข์การพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ เพราะนั้นเกิดจากอะไรตัวตัณหาและอุปทานคือในขณะผัสสะนี่แหละ ผัสสะพอเกิดเวทนาเวทนาตามมาคืออะไรคือตัณหาพอตัณหาทะยานอยากมากขึ้นจนเกิดความยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานเพราะอุปทานนี้ภพชาติในระดับจิตเกิดขึ้นก่อนนะระดับจิตเกิดขึ้นก่อนและเนี่ยคือสายที่ให้เกิดทุกข์เพราะฉะนั้นสิ่งที่นิสิตค้นมาเนี่ย มันก็ถูกต้องแต่เพียงแต่ว่าทำให้ชัดเจน อันที่หนึ่ง คืออวิชชาอันที่สอง โลกคือ หมู่ดวงดาวน้อยใหญ่ใน จักรวาลอันไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณฟังให้ชัดนะ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณโลกคือหมู่ดวงดาวจักรวาลน้อยใหญ่ ไม่มีที่สุดมีประมาณนะอันที่หนึ่ง สอง โลกคือสัตวโลก สัตวโลกหมู่สัตว์น้อยใหญ่ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณหาต้นไม่พบหา ปลายไม่เจอ <laughs> คือสัตวโลกสองสองโลกนี่นะโลกคือหมู่ดวงดาว โลกคือสัตวโลก หาต้นไม่เจอหาปลายไม่พบ อย่าหานะเขาเรียกเป็นอาจินไตย ตายเปล่าก็ไม่เจอ แต่สามพุทธเจ้าท่านทรงตรัสนะ โลกคือกายยาวาหนาคืบนี้โลกคือกายยาวาหนาคืบนี้คือขันธ์ห้านี้โลกนี้คือขันธ์ห้านี้ มีจุดจบได้ มีจุดจบได้ จุดจบคือบรรลุมรรคผลนิพพานได้ แต่ถ้าสองโลกมัวแต่ไปคิดสองโลกนั้นนะ ตายเปล่า อยู่ในวังวน ไม่มีทาง ที่จะพบหรอกมันมี มันมีพุทธประวัติและมีพระสูตรที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่ามีฤาษีทรงฤทธิ์ทรงฌาน เหาะเหินเดินอากาศมากได้ นะอันนี้ถือว่าฟังไว้ เป็นประเทืองปัญญาสนุกด้วยนะ อันนี้อยู่ในพระสูตรทรงฤทธิ์ทรงฌานก็อยากจะรู้ว่า ที่สุดของโลกมันอยู่ตรงไหน เพราะมีฤทธิ์เนี่ยเหาะเหินเดินอากาศไปเรื่อยไปเรื่อย มัวแต่ไปหาที่สุดของโลก ท่าน เพ่งจิตออกนอก ใหญ่จะพบที่สุดแห่งโลกได้ เพราะโลกคือหมู่ดวงดาวน้อยใหญ่ไม่มีที่สุดไม่เยอะมามีแนวทางใดล่ะที่จะพบที่สุดของโลกได้พระเจ้าส่งจิตเข้าใน เพราะอะไรโอ้ชัดเจนเลย จิตคือธาตุรู้คำว่าธาตุนะ วิญญาณธาตุ จิตคือธาตุรู้ จิตคือผู้รู้ โลกจะมีอยู่หรือไม่มีอยู่ หากปราศจากจิตไปรับรู้แล้ว การมีอยู่ของโลก หรือไม่มีอยู่ของโลก มันไม่มีความหมาย แต่โลกที่มันมีความหมายเพราะมันมีจิตคือธาตุรู้ที่มันไปรับรู้มาทำหน้าที่ทางขันธ์ห้าต่างหากนะ มันจึงมีคุณค่าความหมายคุณค่าความหมายของการมีอยู่ของโลกก็อยู่ที่ ความรู้ความเข้าใจของจิต <laughs> ว่าจิตมีมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิ <laughs> และถ้าส่งจิตเข้ามาตรงนี้ได้ ที่สุดแห่งโลกท่านจะพบคือตัดวัฏสงสารได้ และประเด็นต่อมาคือว่าสังขารธรรม มันก็มีอยู่ของมันอย่างนี้ชั่วกับชั่วกันชั่วนาชั่วตาปี ต้นไม่มีปลายไม่เจอมันเป็นของมันอย่างนี้ตามเหตุปัจจัยของเขาอยู่แล้ว เห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ให้ชัดในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาว่า พุทธเจ้านั้นทรงตรัสรู้สิ่งซึ่ง ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ และทำให้เราเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง และเหนือสิ่งอื่นใด พ้นทุกข์ได้ นี่แหละคือจิตเป็นอิสระ จากการยึดมั่นถือมั่น นั่นเอง นี่คือพุทธศาสนา เป็นไงคิดว่าพอ พอชัดขึ้นไหม
เข้าใจไหมพีค
ชัด ชัดขึ้นครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ